ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับมื้อนี้ยายเวียดเพิ่นได้แม่แยกลูก มาเปิดราคาครับมื้อนี้ เป็นสีแดงกับสีเทา สีเทาสีขาวเนี่ยนะครับเป็นแม่แยกลูก แม่แดงนี่ท้ายสูงหลายปานใดยายเวียดแม่แดง
135
แม่แดงสูง135ครับท้าย
ทำไว้ก่อนครับจะกายกันนั่น
แต่ว่าแม่ขาวระบาดนี่
145
แม่ขาวมันเปิดด้วยความสูง
140 เอา140 ครับจะสูงกันนั่น
140 สูงกว่าหันเนาะยายเวียดเนาะแต่ว่าเปิดต่ำไว้
ทำไว้ก่อน
คู่นี้เปิดไว้หลายปานใดบัตรยายเวียด
97,000
เพิ่นเปิดไว้97ครับพี่น้องคู่นี้เป็นแม่แยกลูก เปิดไว้97ต่อรองราคาได้เนาะ
ครับต่อรองราคาเลยครับ
เอาเบอร์โทรก่อนแน่บัตรนี้
0827499122
0827499122ครับพี่น้อง โทรเข้ามาต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับ หรือว่าจะเข้ามาเบิ่งตัวจริงอยู่หน้าคอกอะอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ เข้ามาชมตัวจริงต่อรองราคาหน้าคอกกับเพิ่นได้ครับ แม่นี่ลูกเที่ยวไหนยายเวียดแม่นี่แม่แดง
ตัวครับ
ลูกแรกบ่ถึกตัวแม่นบ่สองแม่นี่
เตรียมผสมพร้อมผสมคืนนะครับ
แม่ได้ขึ้น
ฮะ
แม่ได้ขึ้น
สองครับคืนทั้งสอง
ขึ้นแล้วแม่นบ่
ครับ
รอผสมบ่
ครับ
รอผสมครับพี่น้อง แม่แดงนี่ เนื้อหนังดีครับพี่น้องแม่แดงนี่ ลูก แรก
ครับ
ได้ลูกแรก ลูกสองรอผสมครับพี่น้องทั้งสองแม่นี่เด้อครับ แม่แดงนี่ก็เนี่ยหนังดีครับพี่น้องแม่แดงนี่ท้ายใหญ่ๆแข้งขาใหญ่ๆครับสีแดงแดงเจื้องเครื่องหมดแล้วครับ ติดโบส นะครับ ท้ายสูง130
35
35เนาะประมาณนี้เนาะ
ต่ำที่สุด
เปิดต่ำที่สุดท้ายสุดแต่ขันเกินหันกับ ถือว่าแถมไปเนาะยายเวียดเนาะ
ครับ
นี่ครับเดี๋ยวเบิ้งแม่นี่ก้อนนี่แม่แดงจูงแม่แดงมาทางพี่จักน้อยยายเวียดบานนี่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ้งข้างๆเนี่ย
อย่าย่างดู
แม่เขา เห็นอยู่หันซะก่อนเบิ้งครับเบรกบานนี่เบิ้งครับพี่น้องเนื้อหนังดีครับเนื้อหนังดีแม่แดงนี่ อ้วนๆหนาๆตันๆครับความลึกได้ความยาวได้ครับพี่น้อง เบิ้งครับความลึกได้ความยาวได้ ชิดสะดือกะ ใส่ได้ครับ แข้งขาดี บ่มีตำหนิเนาะยายเวียดเนาะ
ครับมีนุ่มติงนุ่มติง
มีนมติงว่าแม่นี่
บอกมีก็ต้องว่ามีครับ
โอ้มีนมติงอยู่กลางๆครับพี่น้องนมติงอยู่กลางๆหน่อยหนึงนี่ครับนั่นมีนมติงอยู่
ครับมีก็ว่ามีครับ
มีนมติงเด้อครับแม่แดงแม่นี่นมติงครับ เป็นแม่ลูกที่แรกลูกที่สองรอบผสม
หูครับเชื่อง
เป็นนมติงจับได้รูปได้ใบได้เนาะอ้าว
ครับได้รูปได้ใบได้ครับเชื่องครับ
ใบให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะยายเวียดบานนี่
ครับเชื่อง
มาครับ แดงดีครับแม่นี่เม็ดสีได้
ยังดีสีผสมครับ
ลูกมันสีแดงยายเวียด
สีแดงครับ
แดงจึงครึ่งแม่ว่าลูกมัน เบิ่งครับพี่น้องเป็นแม่แยกลูกยายนี่ลูกได้จักเดือนล่ะ
ใช่
แม่นี่
ลูก ไอ้จักเดือนเนาะ มันก็ชื่อเมื่อใดคือกันนะเขาบอกขายให้มาให้น้ำ
เบิ่งครับนุ่มก็ยังเต็มๆอยู่ครับพี่น้อง นุ่มยังเต็มๆอยู่ จากเขาคอกครับเอา จูงมาจักหน่อย เอาเบิ่งแม่ขาวบานครับพี่น้องเบิ่งแม่ขาว นี่ครับแม่ขาวแม่ขาวกับเนื้อหนังดีครับลำโตยาวความยาวได้ครับชิดสะดือได้แข้งขาใหญ่ เบิ่งครับความยาวแม่ขาว สูง145เนาะ
ครับเปิด140
เปิด140ไว้เพิ่นว่า แข้งขาดีครับยาว เรียบเรียบกีบเรียบกะงามดีครับ
สวยครับสวย
มีตำหนิบ่แม่นี่ยายเวท
นี่ครับผมมี
ตำหนิบ่มีเนาะนุ่มตองนุ่มจริงกับบ่มีเนาะ
นี่ครับถอนรับประกันบัด
รับประ สองแม่นี่ก็รับประกันเนาะแต่ว่าจะแม่แดงจะมีนุ่มจริง
ครับ
แม่นี่นุ่มจริงบ่มีเนาะยายเวทเนาะ
รับประกันทกถอนรับประกันบัดเลย
ครับแข้งขาก็ดีหูตาดี เพิ่นรับประกันตำหนิครับ
ข้างสุดข้างเซ็ตรับประกันบัด
เปิดไว้เท่าไหร่ก็
97ต่อรองได้
เพิ่นเปิดไว้97ต่อรองราคาได้ครับพี่น้อง
แยกครับ
แยกได้ยกได้เนาะยายเวทเนาะ
แยกได้ยกได้
ครับลำตัวยาวครับอีหลีครับแม่นี่คันเปลี่ยนสีกับแม่นั่นก็แห้งสิจวดจ้าดครับ นะครับลำตัว เอาหันจุงย่างให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งทั้งสองตัวแน่ยายเวท
ลูกหูครับหัวขอบเดียวกันบัด
เป็นงัวคอกเดียวกันครับจับได้รูปได้ใบได้เนาะยายเวทเนาะ
ครับหัวขอบเดียวครับ
เบิ่งครับพี่น้อง
ให้ลงละ
ถ่ายใหญ่ๆครับ
ขอบเดียวครับ
เป็นแม่แยกลูกเด้อครับพี่น้องเอาจูงย้ำมาพี่จักน้อยให้เพิ่นเบิ่งทาย่างนะยายเวท ย่างจักน้อย ครับ
ย่างไปไหม
งัวงามคู่ครับพี่น้องอยู่น้ำกัน จับได้รูปได้บายได้หูดีอยู่ครับ แต่ว่าแม่แดงนี่อยากเข้าไปในคอกครับแม่แดงนี่ เบิ่งครับ เอาเบอร์โทรอีกรอบนะยายเวท
0827499122
0827499122ครับ โทรมาต่อรองราคากับยายเวทได้เด้อครับพี่น้องผู้ใดที่สนใจแม่แยกลูกล่อผสมครับพี่น้องล่อผสม มึงครับแดงแดง มีสองสีครับสีเทากับสีแดง ความหนาความยาวได้ทั้งสองแม่ครับพี่น้องเป็นแม่แยกลูกเด้อครับ พิกัดกะอยู่บ้านโนนสูงตำบลหน้าเวียง
ครับเรื่อง
อำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับเขามาชมโตจริงหนาคอกต่อรองราคาก็เพิ่นหนาคอกได้ครับ นี่ครับ เป็นลูกตัวแรกทั้งสองแม่เนาะยายเวทเนาะ
ครับลูกตัวไหนทั้งสองแม่ครับ
เป็นลูกตัวแรกทั้งสองแม่ครับ แม่นี่แม่ขาวนี่ก็ติดโบดอยู่ครับหูขีบหูดำ มีดำแน่อยู่ครับพี่น้อง จุงอีกรอบให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอีกรอบแน่ยายเวท
หาลูกเดิน
ทายางให้พี่น้องเพิ่นเห็นจูงเป็นอ้อมเป็นวงกลมตีวงกลมกว้างให้เพิ่นเบิ่งทายางเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องทายาง คลิปประกอบตัดสินใจศรัทธาพี่น้องอยากได้ไป เลี้ยงไปเฮ็ดแม่พันธุ์ครับแม่พันธุ์แม่บอกโอเคเลยครับเนื้อหนังนี่ดีแนวนี้ ผสมหลอด เบิ่งครับ ทายงทายาง จูงออกมาซื้อออกมาจังสีนะในเวียด
มาลงมา
งัวก็หูดีอยู่ครับเป็นแม่แยกลูกปกติถ้าแม่แยกลูกนี่มันสิห้นแห้งครับ ห้นหาลูก เบิ่งครับ ใหญ่ๆหนาๆตันๆครับพี่น้อง ไผมีทุนกับพ่อซื้อไปเก็บไว้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับผสมซี่วงซี่ไว้เคฟ31เคฟ68ประมาณนี้ครับลูกออกมาแข้งขาใหญ่ๆบาดนี้ ขายลูกได้ก็ได้แต่ทุนแหละครับผมคิดว่า ถ้าผู้มีทุนมีหยังก็พอซื้อไปเลี้ยงอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นแม่แยกลูก ความสูงกะ แม่130แม่140เนาะเปิดไว้ประมาณนี้
ตำไว้ก่อน
140 100แม่นี่135น่าจะได้อยู่ครับแม่นี่แม่แดงนี่ มันก็สูงเติบอยู่ครับ เนื้อหนังดิตันๆครับเบิ่งครับ เป็นตาเอาอยู่ครับ เบอร์โทร
0827499122
0827499122ครับยายเวียดครับเพิ่นเปิดไว้
97
97ครับต่อรองราคาได้ครับเขามาเบิ่งตัวจริงได้ครับ อยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียง อำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับเขามาชมตัวจริง กับยายเวียดเพิ่นได้ครับ โทรเขามาสอบถามทางกะ จังมาไกลๆกับมาครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับ
อยู่นี่ละเดี๋ยวเอาแม่ลูก
เดี๋ยวเอามาเปิดราคาคอกให้พี่น้องได้เลือกชมเลือกเบิ่งเลือกซื้อไป เลี้ยงกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม